สวัสดีครับกับเรียนพยกมายกทุกท่านนะครับ แล้วก็ลุงป้าน้าอาทุกคนนะฮะหมอลำพาไปเพลิน Channel นะครับ เราก็มาให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงตารางงานนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ปังมากๆเลยสำหรับนักร้องสาวสวยหุ่นดีนะครับแอนอรดีนะฮะอรดีแบรนด์อรดีแบรนด์ก็มีความ entertainment แล้วก็ทำให้ทุกคนที่เข้ามาดูเนี่ย ยิ้มตามแล้วก็สนุกไปกับเธอได้นะครับ เพราะว่า แอนเดี๋ยวนี้เขาเก่งครับเขาเก่งแล้วเขาก็มีความสามารถเยอะ ซึ่งเมื่อก่อน ก็ไม่ได้เก่งเท่านี้นะ เมื่อก่อนก็เหมือนกับว่าแบบ ร้องเพลงทั่วๆไปนะครับ ทีนี้ความที่เขาอยู่ในวงการแล้วก็อยู่ใน งานเพลงหมอลำคร่ำหวอดเนาะเรื่องแสดงละครก็เต็มที่แล้วนะครับ เรื่องร้องเพลงก็ไม่มีแผ่วคือเสียงดีอ่ะ เมื่อก่อนอาจจะมี ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็สวยพอได้ตามสไตล์ หญิงสาวชาวบ้านนะครับแต่พอจับไมค์แล้วร้องเพลงเนี่ยมันเริ่มมีประกายบางอย่าง มันเริ่มมีออร่ามันเริ่มมีความเป็นเฮ้ยหรือว่าผู้หญิงคนนี้จะมาเส้นทางสายนักร้องพอเขาอยู่ไปนานๆนะครับเขาก็เริ่มเก่งขึ้นแกร่งขึ้นรู้จัก ใช้ชีวิตที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือรู้ผิดรู้ถูกแล้วก็รู้หลบรู้หลีกอ่ะอะไรประมาณนี้นะครับก็คือคนเก่งคนหนึ่งในวงการแล้วความเก่งของเธอนะครับ ก็ได้ความโชคดีมาด้วยเนาะเหมือนที่เขาบอกว่า lucky in game lucky in love ซึ่งเธอก็ไปชอบกับบอยศิริชัยอ่ะเรื่องนี้ทุกคนรู้หมดแล้วนะครับอ่ะอันนี้คือเท้าความเฉยๆเนาะแต่สำหรับเรื่องงานล่ะบางคนบอกว่า ก็ต้องแบบ มีงานก็ต้องพักบ้างเพราะว่าเธอเลือกงานเธอแบบเธอสวยได้เดี๋ยวนี้นะเธอไม่ได้แบบอ้วนเหมือนเมื่อก่อนแล้วเธอไม่ได้ขาใหญ่เหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดออกมาที่เป็นข่าวลือ แอดบอกตรงๆเลยนะ ตัวจริงไม่ได้ขาใหญ่เลยนะอย่างที่ทุกคนบอกแล้วก็ทุกวันนี้แอนอรดีคือสวยขึ้นมากนะครับสวยจนเธอมีความมั่นใจที่จะ ทำการตลาดของเธอออกมาให้ทุกคนได้เห็นว่าฉันจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เร็วๆนี้นะเดี๋ยวมาพูดถึงคอนเสิร์ตใหญ่ละกันนะครับตอนนี้เอาเรื่องของตารางก่อนที่แอนอรดีเนี่ยจะไปพบปะแฟนเพลงนะครับ วันที่1เลยนะอันนี้คือประจำเดือนตุลาเนาะใช่ไหมฮะ ประจำเดือนตุลาอรดีแบนด์นะครับประจำเดือนตุลาคมเดือนแห่งความสุข แอนและทีมงานอรดีเนี่ยพร้อมจัดเต็มความม่วนแน่นอนอันนี้คือแน่นอนนะครับวันที่1โรงเบียร์อีสานสืบสานหมอลำอำเภอนามนนะครับ นามนหรือนานมอันนี้ไม่แน่ใจนะจังหวัดกาฬสินธุ์2งานการกุศล มอบทุนให้โรงเรียนบ้านคำแม่นางอำเภอนาทมจังหวัดนครปฐมนะครับ3ออกงานพรรษาเชียงคาน จังหวัดเลยนะฮะ 4 งาน thank you you นะครับ thank you อ่ะ thank you นะฮะ thank you party <laughs> thank you you โอ้ยนะ thank you party thank you party นะครับ ศูนย์แสดงสินค้านานาชาติ แล้วก็จังหวัดขอนแก่นนะ คือจังหวัดขอนแก่นคือมีศูนย์แสดงสินค้าก็คืองานต้องแบบ อึกทึกเลย งานต้องอลังการแน่นอนนะครับ ส่วนสำหรับวันที่ 5 ก็คืองานประเพณีแข่งเรือยาวลำน้ำพุงนะครับ วัดทุ่งธงชัยอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ 6 รอ confirm สถานที่จังหวัดสุโขทัย 7 รอ confirm สถานที่แม่ฮ่องสอน 8 ตะวันแดงมหาชนเชียงรายนะครับ ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย 9 ตะวันแดงมหาชนเชียงใหม่ ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ 10 บิ๊กฟู้ดอมตะชนชลบุรีนะครับ 11 ตลาดมหาโพธิ์ตำบลวางบางวัวนะครับประทานโทษนะครับ ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา12 จอมยุทธเฟส คืออะไรอะ จอมยุทธเฟสสนามช้างแอเรียเหรอหรือยังไง ที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ยังมีต่ออีกนะ ใครที่หาว่าเธองานน้อยเนี่ย ฟังเลยนะครับ ตลาดมหาโพธิ์ต่อเลย แล้วก็จอมยุทธเฟสต่อเลยนะครับ 16 ตะวันแดงสาดแสงเดือนณอุดรธานี ก็คือจังหวัดอุดรธานีตำบลหมากแข้งอะครับ 17 หัวใจเกินร้อยนะครับนั่นก็คือ 17 หมอลำใจเกินร้อยแอนอรดีแบนนะครับ วัดบ้านน้ำอ้อมอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา โอ้โห ยาวไว้เนาะตั้งแต่1ถึง17 เนี่ยเพิ่งจะ 17 เนี่ยที่ว่ามีบอยกับแอนได้ปะกันนะครับ18 งานบุญกฐิน จังหวัดนครราชสีมา 19 ร้านสากาดก ใช่ไหมฮะ หรือสา กะกาดก หรือยังไง ชื่อทำไมมันอ่านยากจังวะเดี๋ยวนี้นะ ชื่ออ่านยากมากๆเลยนะครับ โรงแรม New Travel Lodge จังหวัดจันทบุรี อันนี้ 20 นะครับ 21 หมอลำใจเกินร้อยอรดีแบนปะทะใจเกินร้อยนะ เจอกันอีกแล้วบอยแอนนะครับ บ้านหนองยาง อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ22 บ้านโคกม่วง ตำบลศรีสุข อำเภอศรีชมพู จังหวัดขอนแก่น 23 งานเลี้ยงขอบคุณลูกค้าปจก.คูโบต้าเบญจพล สาขาจักรราชนะครับ อำเภอจักรราช จังหวัดนครราชสีมานะฮะ 24 ครับ รับเชิญหมอลำใจเกินร้อย อำเภอ บอนมือนะครับ จังหวัดมหาสารคาม 25 คอนเสิร์ต 15 ปีแอนอรดีนะครับ 10ประธานโทษครับ ไม่ใช่ฮะ 25 คือแอดดิวเนี่ยนะเท้าความก่อน 25 คอนเสิร์ตใหญ่ 15 ปีแอนอรดีเนี่ยอันเนี้ยต้องไปให้ได้ ต้องไปให้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ 15 ปีมีครั้งหนึ่ง แล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วบอกเลยว่า ครั้งนี้ เป็นครั้งที่แม่นางเนี่ยจัดเต็มแล้วมีบิลบอร์ดนะครับแปะทั่วห้างทั่วทุกพื้นที่เลยเจอแต่แอนอรดีนะครับ ซึ่งมันทำให้เรา รู้ทำให้เราคิดตามว่าเดี๋ยวนี้ คำว่าหมอลำนักร้องศิลปินหมอลำหรือศิลปินที่ ดังๆนะครับ เขาสามารถที่จะมีแบรนด์เป็นของตัวเอง และสามารถที่จะยืนหยัดมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง โดยที่ตัวเองเป็นคนหาเป็นคนทำเป็นคนจ้างนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับทางผู้ใหญ่หรือใคร ยื่นให้ แต่มันคือสปอนเซอร์ต่างๆนะครับ ที่เขาแบบเหมือนกับ อยู่กันด้วยกันมานานอะในเรื่องของความรู้จัก connection อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เธอคนนี้ก็คือเป็นที่หนึ่งคือที่สุดของ ผู้หญิงคนหนึ่งใน หมอลำ เพราะเธอเก่งนะครับ เธอก็มีแฟนที่เก่งด้วยเหมือนกัน โดยคอนเสิร์ตนะครับครั้งนี้เลยก็คือวันที่ 25 มันคือคอนเสิร์ตใหญ่ครับ ไม่ใช่คอนเสิร์ตกะโหลกกะลา คอนเสิร์ตเล็กๆ ไม่เอาครับแอนอรดีเล่นใหญ่อย่างเดียวเลยนะฮะ คอนเสิร์ตใหญ่ 15 ปีแอนอรดี MCC Hall The Mall บางกะปิ ใช่ไหมครับนะบางกะปิเนาะ ก็ที่6ต่อเลยนะครับคอนเสิร์ตใหญ่ 15 ปี MCC Hall คือ 2 วัน โชว์ 2 วันนะครับ 25 กับ 26 คอนเสิร์ตใหญ่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ 27 งานเลี้ยงฉลองวันเกิดบริษัทวิงไว้พานาเซียจำกัดจังหวัดลพบุรี 28 โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงพระราม 3 เขตยาวนาวากรุงเทพปริมณฑลมาแล้ว 29 สี่แยกกรม ศุลกากร เขตคลองเตยจังหวัดกรุงเทพนะฮะอ่ะไม่ใช่สิ ไม่มีจังหวัด <laughs> นะครับ คอนเสิร์ตการกุศลชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ลานกิจกรรมหน้าที่ว่าการอำเภอ ปัวจังหวัดน่านนะครับ 31 งานลอยกระทงตลาดชัชวาลคลอง 7 อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะก็ตามๆกันไปนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับแอนอรดีนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้กว่าจะฝันฝ่าอุปสรรคมาได้เนี่ยเธอต้องใช้ เวลานานเหมือนกันนะครับชั่วโมงบินเธอเลยสูง คนต้องการตัวเธอไปแสดงโชว์เลยเยอะขึ้นนะครับในเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของการแสดงที่ทำให้ไม่ผิดหวัง แล้วก็ทำให้ทุกคนมองว่าเนี่ยแหละคือศิลปินที่มีคุณภาพแล้วก็น้ำดีมากๆกับการที่เธอได้ออกไปแสดงให้กับท่านผู้ชมได้เห็นนะครับอ่ะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ